เคยสังเกตกันไหมครับว่าฟ้าฝนบ้านเราเนี่ยมันเหมือนมีจังหวะของมันเองเลยนะ เหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างที่คอยกุมชะตาเราอยู่ ว่าปีนี้จะเจอน้ำท่วมใหญ่ หรือจะเจอภัยแล้งกันแน่ วันนี้แหละครับ เราจะมาทำความรู้จักกับผู้กำกับที่มองไม่เห็นคนนั้นกัน สิ่งนั้นก็คือ ร่องมรสุมครับ
เคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่าไอ้ฤดูฝนบ้านเราเนี่ยมันมีกลไกอะไรอยู่เบื้องหลังกันแน่ทำไมบางปีฝนก็ดีๆหล่อเลี้ยงชีวิตพวกเรา แต่ทำไมบางปีโอ้โห มันถึงกลายเป็นต้นเหตุของน้ำท่วมใหญ่ที่สร้างความเสียหายมหาศาลได้ คำตอบของทุกอย่างนะครับ มันซ่อนอยู่ในการเดินทางของเจ้าร่องมรสุมนี่เอง
โอเคครับ เพื่อจะเข้าใจถึงพลังของมันเนี่ย เราก็ต้องไปรู้จักหน้าค่าตาของมันกันก่อนเลย ว่าแต่เจ้าร่องมรสุมที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ ร่องมรสุมหรือที่เขาเรียกกันว่า monsoon trough เนี่ย มันก็คือแถบความกดอากาศต่ำขนาดใหญ่มหึมาเลยที่พาดผ่านภูมิภาคของเรา ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนเป็นแม่น้ำสายยักษ์บนท้องฟ้า ที่คอยกำหนดเลยว่าจะสั่งให้ฝนไม่ตกที่ไหน ตกเมื่อไหร่แล้วก็จะตกหนักแค่ไหน ใช่ครับ มันคือตัวการหลักเลยที่ทำให้อากาศมันลอยตัวขึ้นไป แล้วก็ควบแน่น กลายเป็นเมฆฝน เป็นจุดสตาร์ทของฤดูฝนบ้านเราอย่างแท้จริงเลยแหละครับ
แล้วความพิเศษของร่องมรสุมในบ้านเราที่มันไม่เหมือนแนวปะทะอากาศทั่ว ๆ ไปก็คือ พลังของมันนี่แหละครับ คือมันไม่ได้เกิดจากลมค้าโลกแบบธรรมดาธรรมดานะ แต่มันเกิดจากการปะทะกันแบบจังๆ ของลมมรสุมในภูมิภาคของเราเลย และจุดที่พีคที่สุดก็คือมันเป็นเหมือนโรงงานผลิตพายุหมุนเขตร้อนดีๆ นี่เอง ผลที่ตามมาก็คือฝนที่ได้เนี่ย โอ้โห ทั้งแรงทั้งกว้าง คือมันคนละสเกลกับฝนทั่วไปเลยครับ
ทีนี้เจ้าร่องมรสุมเนี่ยมันไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ มันมีการเดินทางของมันเองเป็นวัฏจักรที่ค่อนข้างชัดเจนเลยในแต่ละปี และการเดินทางของมันนี่แหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดชะตากรรมเรื่องน้ำของประเทศไทยเลยก็ว่าได้
คือใน1ปีเนี่ยนะครับร่องมรสุมจะเดินทางผ่านประเทศไทยเราถึง 2 รอบเลยนะ รอบแรกคือขาขึ้นครับ ช่วงเดือนพฤษภาคม พอผ่านเราไปแล้วมันก็จะขึ้นไปพักไปแช่อยู่แถวจีนตอนใต้ช่วงมิถุนาถึงกรกฎาจากนั้นก็จะกลับมาในรอบที่ 2 คือขาลง ซึ่งรอบนี้แหละครับที่ทรงพลังมากในช่วงสิงหาถึงกันยา ก่อนจะเคลื่อนตัวลงไปปิดท้าย จัดฝนชุดใหญ่ให้ภาคใต้ในช่วงตุลาถึงพฤศจิกายนครับ
ไอการเดินทางขาแรกของมันในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็เหมือนเป็นการตีฆ้องร้องป่าวเลยครับว่า ฤดูฝนได้เริ่มขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการ เป็นสายฝนที่มาช่วยดับความร้อนระอุของเดือนเมษาได้แบบพอดิบพอดี โอ้โห เป็นช่วงเวลาที่พวกเรารอคอยกันเลยใช่ไหมครับ
แต่ว่าในการเดินทางของมันเนี่ยนะครับมันมีอยู่ 2 ช่วงเวลาที่เราต้องจับตาดูกันเป็นพิเศษเลย เพราะมันคือช่วงที่อันตรายที่สุดครับ
ลองคิดดูสิครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฝนที่กำลังตกดีๆอยู่เนี่ย จู่ๆมันก็หยุดไปซะเฉยๆ ทั้งๆที่ยังอยู่ในฤดูฝนแท้ๆ นี่แหละครับ คือวิกฤตแรก
ปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นในช่วงที่ร่องมรสุมมันเคลื่อนตัวขึ้นไปอยู่แถวๆจีนตอนใต้นั่นแหละครับ มันเลยทิ้งให้ประเทศไทยเราเนี่ยเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าฝนทิ้งช่วง ซึ่งมันอาจจะกินเวลาแค่สัปดาห์ 2 สัปดาห์ แต่บางปีนี่ลากยาวกว่านั้นอีกนะครับ แล้วนี่คือภัยเงียบของจริงเลย ที่สร้างความเสียหายแบบมหาศาลให้กับพืชผลทางการเกษตร ที่ชาวบ้านเพิ่งจะลงปลูกกันไป เอาละครับ และเมื่อถึงเวลาที่มันต้องเดินทางกลับขาลง นี่คือช่วงวิกฤตที่ 2 และต้องบอกเลยว่ามันคือช่วงที่ร่องมรสุมมีพลังทำลายล้างสูงที่สุดครับ เอ แล้วทำไมขาลงมันถึงโหดกว่าล่ะ คำตอบก็คือ ตลอดทั้งฤดูเนี่ย มันได้ไปสะสมพลังสะสมความชื้นจากมหาสมุทรมาแบบเต็มๆเลยครับ และที่สำคัญไปกว่านั้น คือมันทำตัวเหมือนเป็นทางด่วนพิเศษเลยนะ ที่เปิดช่องให้พายุหมุนเขตร้อนจากแปซิฟิกเนี่ยวิ่งตามเข้ามาสมทบได้แบบสะดวกโยธิน พอสองปัจจัยนี้มารวมกัน บูม ก็เลยกลายเป็นฝนที่ตกหนักที่สุดของปีนั่นเองครับ และเนี่ยแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเดือนกันยายน ถึงเป็นเดือนที่ฝนตกหนักที่สุดของปีสำหรับภาคกลางและกรุงเทพ ก็เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ร่องมรสุมขาลงเนี่ยมันมาพาดอยู่บนหัวเราพอดี เป็นตำแหน่งที่อันตรายที่สุดสำหรับพื้นที่เราเลย มันมีคนเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่ามันเหมือนสายพานลำเลียงความชื้นขนาดยักษ์ คือมันจะดูดเอาไอน้ำมหาศาลจากทะเลขึ้นมา แล้วก็ลำเลียงมาเทมาปล่อยทิ้งไว้บนแผ่นดิน แบบไม่หยุดเลยนะครับ ติดต่อกันหลายวัน ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีระบบระบายน้ำที่ไหนในโลกหรอกครับ ที่จะรับมือกับปริมาณน้ำขนาดนี้ไหว
ถ้ายังนึกภาพไม่ออกเนี่ยให้นึกถึงเหตุการณ์มหาอุทกภัยปี 54 ครับ นั่นคือตัวอย่างที่ชัดเจนและเจ็บปวดที่สุดเลย มันคือผลลัพธ์ของการที่ร่องมรสุมเนี่ยมันดันมาแช่นิ่งอยู่กับที่เป็นเวลานานมาก แล้วก็บวกกับมีพายุโซนร้อนเคลื่อนตัวตามทางด่วนของมันเข้ามาเติมน้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันคือ perfect storm ของหายนะเลยครับ
แต่ทีนี้พลังของร่องมรสุมเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบแบบเท่าเทียมกันทั้งประเทศนะครับ คือตำแหน่งและช่วงเวลาที่มันพาดผ่านในแต่ละจุดเนี่ยจะสร้างความเสี่ยงที่แตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลยในแต่ละภูมิภาค
ถ้าดูจากตารางจะเห็นภาพชัดเลยครับว่าความเสี่ยงเนี่ยมันเดินทางตามร่องมรสุมลงมาเลยเป๊ะๆเลยนะ เริ่มจากพื้นที่สูงอย่างภาคเหนือกับอีสาน ที่ต้องเจอกับความเสี่ยงเรื่องน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มก่อน จากนั้นพอร่องมันเลื่อนต่ำลงมา ความเสี่ยงก็ย้ายมาที่ภาคกลางที่เป็นที่ราบลุ่ม เจอปัญหาน้ำท่วมขังในเมือง และสุดท้ายไปปิดจ็อบที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกที่ต้องรับมือกับฝนหนักคลื่นลมแรงแบบเต็มๆในช่วงปลายปีครับ เอาละครับ และมาถึงหัวข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆ เราจะมาดูกันว่าไอการเดินทางที่ครั้งหนึ่งมันเคยค่อนข้างจะคาดเดาได้เนี่ย ในอนาคตมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร คือต้องบอกว่าภาวะโลกร้อนหรือ climate change เนี่ยมันไม่ได้แค่ทำให้อากาศร้อนขึ้นนะครับ แต่สำหรับร่องมรสุมแล้วเนี่ยมันเหมือนการไป supercharge หรือไปอัดฉีดพลังให้กับมันทำให้ร่องมรสุมในอนาคตเนี่ยมันจะทวีความรุนแรงและอันตรายขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยครับ กลไกของมันก็
ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาเลยครับ สเต็ปแรกเลย ทะเลมันอุ่นขึ้น พอทะเลอุ่นขึ้น อากาศเหนือทะเลมันก็เลยอุ้มไอน้ำได้เยอะขึ้นตามไปด้วย และไอน้ำที่เพิ่มขึ้นมานี่แหละครับ มันก็เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงชั้นดีที่ถูกเติมเข้าไปในระบบของร่องมรสุม ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ ฝนที่ตกลงมามันจะมีความเข้มข้นสูงขึ้น แบบที่เราอาจจะไม่เคยเจอมาก่อน แน่นอนว่าความเสี่ยงน้ำท่วมรุนแรงมันก็เพิ่มขึ้นตามมาแบบเลี่ยงไม่ได้เลย
แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ปรากฏการณ์คู่ปรับตลอดกาลอย่างเอลนิโญกับลานิญาเนี่ยก็เข้ามายิ่งทำให้ทุกอย่างมันผันผวนหนักขึ้นไปอีก คือในปีไหนที่เป็นเอลนิโญนะ ร่องมรสุมมันจะอ่อนกำลังลง ผลก็คือแล้ง ฝนทิ้งช่วงจันนานและรุนแรงขึ้น แต่พอสลับขั้วเป็นปีของลานิญาโอ้โห ร่องมรสุมจะกลับมาคึกคักมีพลังมากขึ้นอยู่นานขึ้น ซึ่งก็แน่นอนว่าความเสี่ยงน้ำท่วมใหญ่มันก็สูงขึ้นเป็นเงาตามตัว มันหมายความว่าอนาคตของเราเนี่ยมันกำลังแกว่งไปมาระหว่างสองขั้วที่อันตรายสุดๆ คือไม่แล้งจนไม่มีน้ำใช้ ก็ท่วมจนจมน้ำไปเลย
และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ ในเมื่อการเดินทางประจำปีที่เราเคยคิดว่าเรารู้จักมันดีกำลังจะกลายเป็นวัฏจักรที่แปรปรวน รุนแรงและคาดเดาไม่ได้เลยคำถามก็คือ เราจะเตรียมพร้อมและปรับตัวเพื่อรับมือกับอนาคตที่ไม่แน่นอนนี้ได้อย่างไร